มาดูบรรยากาศยามเย็นๆฮะนะ บางคนมาวิ่งออกกำลังกายฮะบางคนก็มาผ่อนคลายกันด้วยการเลี้ยงปลาฮะนะ เหมือน ท่านรอง หลอดฮะเนี่ยชอบเลี้ยงปลาฮะเนี่ย โอ้โหดูฮะปลาโซนนี้ไม่ธรรมดาสวัสดีครับ นี่ โอ้โห ปลาเยอะจริงๆ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่ฮะเนี่ย นี่ สาวๆมาออกกำลังกายสาวปุ๊กมาออกกำลังกาย <laughs> แต่ท่านรองหลอดเนี่ยมาเลี้ยงปลาวันนี้ใจดีฮะ ชีวิตชาวแฟลตชาวแฟลตก็เป็นอย่างนี้ฮะสบายสบายกันนะ นี่โอ้โห โอ้โห เยอะมากโอ้โหตัวใหญ่จริงๆฮะเนี่ย ทั้งปลาตะเพียนปลา แรดฮะ ดูฮะ นี่แหละธรรมชาติสวยๆงามๆโอ้โหตัวใหญ่นะ โอ้โห นี่ เยอะจริงๆฮะเยอะจริงๆ เนี่ย ใคร มาออกกำลังกายก็หิ้วเอาอาหารปลามาด้วยนะมาเลี้ยงปลากันนะ ก็ปลาที่นี่ส่วนใหญ่เราก็ไม่กินกันนะ ก็จะ ให้อาหารกันอย่างนี้แหละ ปลาตะเพียนตัวละโล2 โลฮะนะไม่ธรรมดา ปลาแรดบางทีตัว 4-5 โล มีทั้งปลา มีทั้งเต่าเยอะแยะโอ้โห บรรยากาศยามเย็นๆโอ้โหมัน ช่างมีความสุขฮะนะ ท่านรองก็เนี่ยมาเลี้ยงปลาเพลินๆอยู่นะฮะนะ เนี่ยปลาเยอะฮะที่นี่ โอ้โหไม่ใช่ปลาอย่างเดียวฮะเต่าเพียบเลย เนี่ย โอ้โห เทียนหัวด่างๆนั่นก็คือปลาแรดฮะนะ เนี่ย ตัวใหญ่ๆนะโอ้โห เนี่ย ที่ว่องไวหน่อยก็ ตะเพียนแล้วนะส่วนใหญ่จะเป็นตะเพียน เนี่ย นี่ โอ้โหชะโดมาด้วย ไม่ธรรมดา นี่นะ นี่ปลาแรดมีเต่า เนี่ยปลาดุกก็มา มีกันหลากหลายฮะนะ
ไอ้ปลาอะไรเนี่ยกิโลอ่ะ
ชะโดฮะมีชะโดด้วยนะ ชะโดก็มาหากินปลาตะเพียน โน่นโน่นโน่นเห็นไหมฮะ ตัวเขียวอ้วนเลยนะ เอา นะปลาดุกก็มานะโอ้โห เนี่ยพุ่งมาแล้วนะ ชะโด บรรยากาศแบบ อย่างนี้ฮะเพลินนะมีความสุขดูฮะเนี่ย เต่าถือว่าหลากหลายมากเลยนี่ดูฮะ
สวัสดีครับ
เพียบเลย เนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยเรา บรรยากาศอย่างเงี้ยมีความสุขฮะ โอ้ชะโดก็หาเพื่อนเหมือนกันเนี่ย ทักทายกับเจ้าเต่า โอ้โหโน่นโน่นโน่น เนี่ย อ้าว ท่านรองบอกจะหมดมือแล้วจะหมดมือแล้วนะ เหวี่ยงจนจะหมดมือแล้ว ซื้อถุงเท่าไหร่นะ
20 20 บาทมั้ง
20 บาทอะซื้อ ข้าง
ก็รอหิ้ว
กลอใช่ไหม นี่ฮะ ซื้ออาหารปลามา20 บาทแล้วก็เลี้ยงปลาโอ้โหได้ อิ่มไปแทบ ทั้งคลองเลยเนี่ย
ซื้อข้าวไม่ได้จานนะ
<laughs> ซื้อข้าวสักจานหนึ่งยังไม่ได้เลยฮะ ได้ฮะได้ข้าวเปล่า <laughs> ได้ข้าวเปล่าโอ้โห เนี่ย
กิน
มาฮะมาเรามาทำบุญด้วยกันมา
ทั้ง
เลี้ยงสัตว์โลกที่อยู่ร่วมกันอยู่ตรงนี้นะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ